ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Than's Diary สำหรับวันนี้นะคะ เชฟจิ๋วทันทันจะชวนพี่ของขวัญเข้าครัวทำพิซซ่าขนมปังมาฝากทุกคนกันค่ะ ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน
วันนี้เด็กๆจะมาทำอะไรกันคะ
ทานพิซซ่า
พิซซ่านะคะเดี๋ยวขอดูวัตถุดิบมีอะไรบ้างเอ่ย มีซอสพิซซ่านะคะ Thousand Island มีเบคอน ม
มีชี
ี sausage นะคะ มีชีส
โอ้พี่ทันชอบชีส
มีขนมปังนะคะ
ชอบแบบ
โอเค
แล้วพี่ชีก็ทำ
พร้อมไหมคะเด
พ็ร้อมแล้ว
กๆเอาเริ่มเลยค่ะ
มาเร็วพี่ทันอย่ามัวแต่กิน เราเริ่มในภาย1 วินาทีมา เริ่มทาก่อนหน่อย
อันนั้นแหละค่ะ เริ่มจากทำอะไรนะ ทาซอสก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไม่ชอบ มายงนี้ชอบนิดเดียวอ่ะ
ตอนนี้เด็กๆทาซอสกันแล้วนะคะ
ไม่เห็นหอมเลยอ่ะ เหมือนกับกลิ่นชีสอะนะน้องทัน
ต่อไปใส่ เนื้อเลยค่ะ ใครจะใส่เบคอนกี่ชิ้น จะใส่ไส้กรอกกี่ชิ้น ใส่ไปได้เลยค่ะ
อุ้ย
ว้าว ใส่อะไรกันอีกคะ
น้องทันใส่เบคอนอยากกินพิซซ่ามั่งเย้ เอา ใส่ เดี๋ยว ชีสมันจะละลายเวลาเวฟอ่ะ
ใช่ ว้าว
ใส่อีกไหมอ่ะ
พอค่ะ
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้เด็กๆก็แต่งหน้าพิซซ่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ เนื่องจากว่าเตาอบที่บ้านเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงค่ะ เพราะว่ามันจะกระจายความร้อนไม่ค่อยทั่วถึงค่ะ ครั้งนี้แม่ดิวก็เลยใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 210 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีค่ะ ก็ออกมาหน้าตาสวยงามอย่างที่เห็นเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่แม่ดิวชอบชวนลูกและหลานเข้าครัวนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะสนุกสนานค่ะ แล้วก็เจริญอาหารมากขึ้นด้วย เมื่อได้ทานอาหารที่เป็นผลงานหรือเป็นฝีมือของตัวเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ตอนที่ต้องเก็บกวาดหรือว่าเก็บล้างห้องครัวนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Than's Diary ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ